สวัสดีจ้า น้องมดนะคะ น้องมดรสลินนะจ้า มื้อนี้น้องมดสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้ง ก่อนอื่นเบิ่งไร่นา ไร่นาเขาเจ้ากำลังหันหว่านข้าวหว่านน้ำกำลังสิเกิด เบิ่งอีกฝั่งทางนี้บัดนี้ เบิ่ง อันนี้อยู่จุดสูงสูงเด้อจ้านี่จุดสูงสูงเบิ่งขี้ดินทรายพุ่นน่ะป๊าดทิโถ่ แล้วเราจะไป เราจะพาไต่คูห้วยไป ช่วงน้ำหลายเขาเจ้าก็จะมาจับจองสถานที่ เบิ่งขี้ดินทรายพุ่นน่ะป๊าดทิโถ่ มาแต่ไสกะดอกกะเดี้ยแท้ เพิ่นเฮ็ดอันคูห้วยไว้ให้เราไต่ไปจั่งซี้ล่ะให้เราสะดวกในการไปมาสัญจรเนาะ ที่นาเขาเจ้านี่ นอกคันนาก็เริ่มหว่านกันสิเบิดแล้วจ้าเริ่มหว่านกันหลายแล้ว ฝนตกมาอืมเบิ่ง น้ำทางพู้น โอ้ปลาหยังมาหก โอ้มีฮอดเห็ดว่ะ ปูป่าฝ่าดงพาไป นาผู้ใดเขาเจ้าก็สิปลูก ของไว้รอบๆขอบห้วยเนาะ อืม มันก็จะสั่นๆจักหน่อย อันนี้นาที่น้องมดเฮ็ดจ้ะนี่นา นาเช่าเขาเจ้า บ่บ่แม่นเช่าดอกแบบปันข้าวกันนี่นี่หว่านแล้วเด้อจ้ะนี่หว่านแล้ว เอามันตั้งทางกันไว้ไปทางใดล่ะ ไปทางใดล่ะ เออเออเออ พาไป สิพาไปจ้ะ ไปทางใดล่ะเฮา มันเฮ็ดไว้ทางใดวะ ยาย พู้น เสือสีแดงๆเทิงๆพู้นน่ะ น้องเห็นบ่ สิพาย่าง ชมทุ่งนาไป ข้าวกำลัง ขึ้นต้นนี่แหมโอ้ข้าวกำลังงาม ข้าวกำลังงาม พู้นอยู่ขอบห้วยพู้นจ้ะทางพู้น ย่างนำคันแทไป จั่งซี้ล่ะนี่เอ้า ตกคันแทเด้อ เกิดก็เสียงดังดีดีเดะ ทุกเทื่ออั่น ถ้าได้เก็บเกี่ยวข้าวเนาะหม้องนี้สิงามกว่าหมู่เดะ หญ้าก็บ่ค่อยมีพวก ดอกหญ้าดอกนี่สีเหลืองเหลืองแหมจ้ะบ่ค่อยมีดอก มีก็มีส่วนน้อยนี่นาหม้องนี้ ที่เฮ็ดปั้น นำเขาเจ้า ไปเบิ่ง ถึงคู่หวยแล้ว ป้าดเถอะ ไม่แต่ดินทราย พูนฟังต้องผุดสิเป็นโน่น ย่างไปก่อน ได้บ่ มันกำลังยก ยก มันบ่มา มันบ่มาอยู่น้ำตา ฮะ บ่
ไปโอเคสิ
โอ้เด่นดอกเด้งดงเด้งอยู่พุ่นจ้ะ นะโอ้ ปลารดแหม่ หนึ่งสอง
โอ้ยนึกว่า โอ้ย
ปลากระแยงคือปลาเสี่ยม
มันก็แยง มันบ่มีปลาเทียมดอกอยู่นี่
พุ่นน่ะปลารดแหม่ป้าเถอะตัวบักใหญ่เลย ปลารดติด มันยังบ่ทันได้หลายปานใดเนาะน้ำเนาะ ได้หลายปานใดแล้ว มึงดู โอ้ พุ่นน่ะ เต็มถังแล้ว เต็มถังแล้ว
ปรากฏเป็นกดหน่อย
ปรากฏ เอาไปจักเที่ยแล้วปลา
โอ้ย
นี่ปลาไง
มาตำ มาตึกก่อน
เต้
บายบาย
โอ้ได้หลายแล้วตัวนี้ ยายสอนได้หลายไปยายสอนมึงยายสอน ไปทางไหนล่ะ ปลาฟาดกไป บ่มาทั้งสองอ่ะล่ะ มันก้นขี้ดินทรายอยู่
พร้อมหอดบ้านแล้ว
บ่อยู่หั่นละ ก้นขี้ดินทรายอยู่
เขาอยู่กินข้าวอยู่ไส
หมองสิเฮ็ดสะดุ้ง
เราทลายหาดทรายลงบวก
โอ้เดี๋ยวนี้พ่อมึงอยู่นี่
นี่เด็กน้อยก็อยู่นี่
อืม
ก็วางสั่นแน่มองใดล่ะหั่นใต้ไฟ
ทลายหาด ทลายหาดทราย
หมองเก่านั่นล่ะ
จังว่าใต้ไฟ
หมองเก่าเล่านั่นล่ะ
แล้วโพนผู้
น้ำฮอดใส
โพนผู้เขาทรายลงห้วย
น้ำก็สิล้นแล้วไป
โอ้มันก็หล่นอยู่ทั้งหมองมันแตกกันล่ะ
โอ้มันจะใส่แล้วนี่
อันคำลาวมาให้
มาฝากอีกแล้ว บอกกันนี้ต้องเสียเงิน
โอ้ย ยกด้วยล่ะ
มึงได้ยินมึงได้ยินบ่เสียงป่าบ่อน
อืมเชอะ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  ได้บ่
ออกคอนเทนต์ด้วยออกนี่ด้วยสปาเอ้ยมามาครบครบเลยคุณเห็นบ่อิลิตอลาดคุณ
ปลาหลุด สองตัว
มีฉีรีได้บ่
พญาศรีแล้วปิ้งปลาหลุดต้องหลายตัว
กูไปหาอยู่รอบมันหลายอยู่รอบ สะพานเลาะนี่
รุดแล้วคืนน้ำใหม่
หมดเอาอัน อันใดมาอีกอันนี้หมดโอ้ใส่สากกูบอกว่าอยู่ในถังดำ
ก็อยู่ในถังนั่นตัว
โอ้ยกูบอกว่าเอาปากที่มันมีกรง
บอกแล้วยังพันอยู่
วันเอ้ยที่ถังใดหมดกูถามมึงดูมึงก็ถังใดมาฮะ
อืม กระถังดำตัว
ถังดำอยู่ไสอยู่หน้าห้องน้ำแหม
อยู่หน้าห้องน้ำ
กูว่ามันบ่มาแตะบานมันเป็นไปได้จังใด บ่มีเสียใต้บ่วัน
มื้ออื่นสุมื้ออื่นมื้ออื่นมึงสิไปลัดอันลัดอยู่หอพ่อปู่รึสิไปพุ่นรอด
มันติดเป็นไงมาจังใดล่ะมันบ่ดีมันติดปาก ไป หาได้ มันควรเอานั่นมาให้ละไปเบียร์สิบบาทอยู่ตลาดงามอยู่
โอ้ยอันนี้แห้ง
เบ้อ
ถือกดินพร้อมมีดินลงปลูกโลด
อ้ายจะนอนพระแท้
โอ้ยมันขายเป็นเบี้ยเนาะมึงก็ได้อันนั้นเขามัดนึงนี่ตั้งหลายต้นไหม
คนเงียบปากก็เงียบ
นั่นดี
เชื่อมเชื่อม
มาปลาเสี่ยม
เชื่อม เชื่อม
แต่ละบาทมึงดูแต่ละบาท แต่ละบาทได้แต่ละตัว จะได้สองตัวนั่นเท่านั้นนะ คือบ่ดึงเอา
ของบนไทย
นะ
นี่มันถังเราไปหัน
มาสุดท้ายไหม นี่ก็สิตุยยินตัว สะดุ้งน้อยผู้ใดสนี่
ไม่ถือว่า
ฮะ มาตึกอีหยังสะดุ้งน้อย
นี่มึงไปเห็นบ่นี่นี่
ได้หลายบ่
บ่เห็น
เห็นบ่ปลาในถังก็เป็นโลแล้วตัวหั่น
ของปูนวลนั่นได้เต็มถังแล้วเด้ เพิ่นน่ะว่าเอ้ยเพิ่นมีแต่ปลาเสี่ยม
แม่นล่ะคือบ่ คือบ่เบิ่งแน่น้ำแข็งเครื่องถังนั่นน่ะ น้ำแข็งอยู่ทางใต้ปาน
เอาไปต้มดีแท้นี่เพิ่นน่ะ
ปานแม่ป้าว่าได้อั่นพ่อลุงได้อึ่งเกียบเต็มถังนั่นแหล้ว
ปาด
ก็ดีใจเบิดเห็นไปวิ่ง
อืมเพิ่นน่ะ
ว่